สวัสดีครับ ผมช่างอ๊อฟครับผม เดี๋ยวมารีวิวถังลมให้ ชมนะครับ นี่นะครับผมถังลมของผมก็เป็นสแตนเลสอย่างนี้นะครับ ข้างในก็จะมี O-ring ข้างในมี O-ring 2วง <coughs> ความยาวของตัวชุดลูกเลื่อนเนี่ย ตัวนี้อยู่ที่8เซนนะครับ ความยาวตัวนี้ ความโตรูปล่อยลมขึ้น10มิล ความยาวของถังนี่17เซน ความโต มาดูความโตครับ ความโตอยู่ที่33มิลนะครับ นี่นะครับ <coughs> ตูดสูบของผมเนี่ย ตูดสูบที่ร้านผมทำจะเป็นน็อตเชื่อมให้อย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยเอาเนี่ยประมาณนี้ <coughs> น็อตจุกมอไซค์เชื่อมให้ประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือมันจะเป็นเกลียวของ จุก มอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว เนี่ยประมาณนี้ครับ ก็คือเราเอาจุกจากยางในมาแล้วก็มาตัดตูดมันออก ก็สามารถ ใส่กับถังก็ได้ เอา ประมาณนี้เดี๋ยวถอดออกให้ดู <coughs> นี่นะครับ มันสามารถถอดออกได้อย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ปั๊บถังเราก็เชื่อม แบบนี้เป็นงานเชื่อมอาร์กอนนะครับ เวลาเราจะใส่เราก็แค่ ขันเข้าไปอย่างเงี้ย ก็พันเทปพันเกลียว ให้มันกระชับ เดี๋ยวลมมันจะไม่ได้รั่วออก นี่ครับ ก็พันประมาณนี้ แล้วก็สามารถขันเข้าอย่างนี้ได้เลยนะครับ ปั๊บ ตัวนี้สามารถอยู่กับถังก็ได้ หรืออยู่กับตูดสูบก็ได้อย่างนี้นะครับ สามารถเลือก ใช้ได้ว่าจะเอาไว้ที่ไหน แต่ส่วนมากก็ติดถังแล้วครับ ดีแล้ว นี่ครับ เวลาขันเข้า ก็ขันเข้าง่ายๆอย่างนี้เลย ครับ เพราะว่า มันจะไม่มีลมลีกออก ถ้าเกิดเป็นแบบนี้มันจะแน่น ความถังลมเนี่ยแรงไม่แรงมันอยู่ที่ ตัวต้นกำลังครับ ตัวสูบ ถ้าเกิดเราสูบแล้วลมเข้าในถัง 100% ถังลมแล้วก็แรง แต่ถ้าเกิดเราสูบแล้วมันมีลมลีกออกรั่วออก มันก็จะใช้จำนวนการสูบเพิ่มขึ้น ถังลมเราก็จะไม่ค่อยแรง ประมาณนี้ครับ ก็จะมีการกระแทกให้ข้างหลัง แต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่พอใจ ก็สามารถเอาไม้ไปเปลี่ยนเราก็ได้ แต่ว่าผมจะ แถมให้เป็นกาวเทียน ยึดติดให้ แต่ถ้าเกิดไปถึงแล้วลูกค้าอยากได้ไม้ก็สามารถถอดออกแล้วก็เอาไม้ใส่ขันเข้าก็ได้ครับ แล้วแต่ท่าน ข้างในก็จะเป็นโอลิง2วงอย่างนี้นะครับ ผมลืมอธิบายตูดสูบเนี่ย ตูดสูบมันสูบเดิมเราซื้อมาแล้วก็ไปตีตูดมันออกแล้วก็ทากาว ประปาบ้านเราก็สวมเข้าไปอย่างนี้เลยฮะ แต่ว่า <coughs> ถ้าเกิดเราเล่นไปนานๆเราอัดลมเนี่ย <coughs> สูบส่วนมากมันจะมีความร้อน มันอาจจะมีการซึมอะไรบ้างแล้วก็สามารถดึงออกได้ ดึงออกแล้วก็ทากาวแล้วก็อัดเข้าไปใหม่ได้เหมือนเดิม ครับมันก็จะใช้เล่นได้นานเหมือนเดิมครับ นี่นะครับ ตัวนี้ราคาก็จะอยู่ที่ถ้าเกิดโอนก่อนส่งก็ 1,199 บาท ถ้าเก็บปลายทางก็อยู่ที่ประมาณ 1,299 บาทครับ นี่ครับ ช่องทางติดต่อสั่งงานก็2 ID ไลน์นี้เลยนะครับ นี่ครับชุดถังเป็นสแตนเลสงานเชื่อมอาร์กอนนะครับ ค่อนข้างจะสวยเนียน ของแถมลืมมาของแถมมาของแถมมันก็จะมีโอลิงสำรอง ไว้2วงนะครับเพราะว่าในแกนเราจะขึ้นร่องไว้2วง <coughs> 2เส้น ของแถมก็มีที่รัดสูบ เข้ากับพันท้าย ก็ <coughs> ความแรง ก็สามารถกลับไปดูคลิปเก่าที่ผมทำขึ้นได้ครับผมยิงไว้ทุกคลิปยิงลมเปล่าให้ดูทุกคลิปครับแต่นี่มารีวิวให้ดูแบบ ชัดเจน นี่ครับ ขันเข้าขันออกได้เลยครับนี่ แข็งแรงครับ ตัวต่อเนี่ยค่อนข้างจะแข็ง เนี่ยฮะ ไม่โยกไม่ดิ้นเพราะว่ามัน ผมขึ้นน็อตไว้เชื่อมเป็นน็อตก็เป็นน็อตไอ ของจุกมอไซค์แหละครับแต่มาเชื่อมไอตูดประมาณนี้ เนี่ยฮะ ก็จะขันเข้ามันก็จะมีความกระชับความแน่นลมมันก็จะไม่ลีกออกเวลาเราอัดลม ครับ ครับขอบคุณครับ